ว่าเรื่องนี้ร้อนฮอตยิ่งกว่าเก่าแน่นอนคุณผู้ชมบี้ ธรรศภาคย์สามีของคุณกุ๊บกิ๊บเขาบอกเลยว่าโอ๊ยกลับมาจากจีนคราวนี้ต้องเรียกเจ้าพ่อแล้วนะ
อุ๊ยทำไมอ่ะ
เพราะว่างวดล่าสุดเนี่ยนะบอกเลยว่าวาดลีลาบอกตัวเลขเนี่ยแฟนๆ
เนี่ย
ขนลุกกันเกลียวเลย
ดิฉันต้องไปตามกันบ้างละ
นะคะ ในงวดที่ผ่านมาเขาเฮกันหลายบ้านเลยนะคะก็เพราะว่าเลขจากธูปที่เจ้าตัวนั้นจุดได้ก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียง1วัน
แข่งกับแม่น้ำหนึ่งแล้ว
อ๋อ
เท่านั้นมันไปตรงกับเลขท้าย2ตัวงวดที่ผ่านมาพอดีจนทำเอาเหล่าแฟนคลับเนี่ยเข้าไปชมการไลฟ์ขายของของหนุ่มบี้ในวันนั้นเนี่ยนะรับทรัพย์กันไปเต็มๆคือเขาก็มีการโพสต์ขายของเนาะแล้วก็เอาจุดสักหน่อยซิให้โชคนะกับคนที่มาดู
นั่น ของแถมของแถมอ่ะ
สักพักเป็นยังไงตรงๆจวดๆไปเลยจ้ากับงวดที่แล้วโอ้โหสีภรรยานะคะยังแซวว่าต้องเอาน้ำแดงเอาผ้าสามสีมาผูกเอวนะคะเจ้าพ่อบี้ซะแล้วเนาะ โดยหนุ่มบี้ค่ะบอกกับพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะว่าโอ้ยเสียใจมากก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับทรัพย์จากครั้งนี้เลยก็คือบอกคนอื่นนะแต่ว่าตัวเองไม่ได้ซื้อ
อุ้ย
นะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศนะได้โชคกันไปเป็นแถวแต่ว่าเจ้านายไม่ได้นะ
อืม
ส่วนใครที่พลาดโชคงวดที่ผ่านมาไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะว่าหนุ่มบี้เนี่ยกระซิบบอกมาแล้วคุณผู้ชม อยากฟังใช่ไหม
อยากฟัง
อ่ะไปดูค่ะ
ใน BG Live Around นะฮะวันที่ 31 มีนาคมนี้เตรียมตัวติดตามไลฟ์ของพวกเราด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะจุด เลขมงคลให้กับทุกคนได้เห็นแต่อย่าคาดหวังนะฮะเพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้
อ่า
อุ๊ยอย่าว่าก็ว่าอย่าว่างมงายเมื่อกี้แต่หนุ่มบี้เขาใบแล้ว
ใบว่า
3113ไงเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
มีนาคมนี้เจอกัน31
แค่บอกว่า31มีนาคมนี้เจอกันหรือเปล่าเราอะคิดลึกกันไปหรือเปล่า
3113 <laughs> คุณผู้ชม
เออ
นานๆเจอหนุ่มบี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ถามเนี่ยไม่ได้เลยคือเรื่องทายาทคนที่3เอ้า
ค่ะ
หุย
ว่าจะมี plan มีน้องให้กับสองสาวเป่าเปากับเป่าเป้หรือเปล่า
เออ
งานนี้หนุ่มบี้บอกว่านะ พักก่อนแม่อยากให้เธอพักก่อนเลยจ้า
เออ
เพราะว่าสงสารภรรยาอยากให้เขามีเวลาเที่ยวบ้างแต่ก็ยังไม่คิดปิดอู่นะคะเอ้าแสดงว่ามีลุ้นนะเนี่ยไปฟังเสียงค่ะ
อืม
ยังไม่มี plan ที่จะมีคนต่อไปครับยังครับชีวิตตอนนี้มันกำลังลงตัวสองสาวเนาะแล้วก็ เวลาไปไหนมาไหนมันก็กำลังดีให้กิฟเขาได้ใช้ชีวิตบ้างนะใช่ใช่ใช่เพราะว่าเลี้ยงเด็กคนหนึ่งจนโตมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะและผมว่าตอนนี้มันกำลังลงตัวผมว่ามันดีอยู่แล้ว
อืม
โอ้ยสุดยอดเลยเป็นคน
โอ้ ย
ค่ะ
คลั่งและอีกหนึ่งคนเลยนะเขารักภรรยาเขามากเลยโอ้ยนะคะคุณกุ๊บกิ๊บนี่โชคดีเนาะ
ใช่
ใช่
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะคู่นี้บ้านนี้กุ๊บกิ๊บกับบี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่รักที่แบบว่าหวานกันอย่าง
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
หวานแบบเอิกกระเริก
หวานมากๆ
เออหวานแบบเออกระเริกหวานแบบหนานแน่นเหลือเกินคุณผู้ชม